สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาววัวทุกท่านนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ผู้ใหญ่กดฟาร์มนะครับ วันนี้เราจะพามาดูวัวบราห์มันลูกผสมของทางฟาร์มเราเองนะครับ ตอนนี้วัวทั้งหมดของที่ฟาร์มเรามี 10 ตัวนะครับ เริ่มแรกเลย เริ่มเลี้ยงจากแม่ลูก 2 คู่นะครับ ก็คือแม่ตัวเขาหุบตัวนี้ 1 ตัว แล้วก็แม่ตัวแดงตัวนี้นะครับ 1 ตัว ก็ 2 ปีไม่ได้มีการเปิดขายเลยนะครับ ก็เลี้ยงมาเรื่อยๆ จนประชากรตอนนี้มีทั้งหมด 10 ตัวนะครับ ก็คือแม่เขาหุบเขาก็จะมีลูกตัวนี้ชื่อน้องปีใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกของที่เกิดจากการผสมตัวนะครับ ส่วนน้องสาวเขาก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ชื่อเจ้าโกโก้เป็นลูกของ JK105 เจ้าคองโก้นะครับ ตัวนี้อายุประมาณ 3 เดือนกว่าๆนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นลูกของแม่เขาหุบที่นำเข้ามาทีแรก เป็นวัวสาวลูกแรกนะครับ ตัวนี้ได้ทำการผสมออกลูกมาเป็นตัวผู้นะครับ ผสมกับพ่อ KF31 ลูกออกมาเป็นตัวผู้นะครับ ก็คือตัวนี้ อายุประมาณ 4-5 เดือนนะครับ แข้งขาใหญ่มาก ตัวใหญ่ครับเราจะพามาดูเรื่อยๆนะครับส่วนตัวนี้เป็นแม่แดง ลูกของเขาก็คือตัวนี้นะครับที่นำเข้ามา ตัวนี้เขาจะมีลูกอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ สีแดงๆเข้มๆนี่แหละครับ ตัวนี้นะครับ เจ้าดื้อตัวนี้ ก็ให้กำเนิดลูกมาหนึ่งตัวนะครับ เป็นลูกของพ่อพันธุ์ยอดฮิต เป็นลูกตัวผู้นะครับ พ่อ KF31 นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่นะครับ ตัวนี้ อายุ 4 เดือน แข้งขาใหญ่ๆสีแดงๆนะครับ ส่วนตัวต่อมาที่เราจะนำเสนอครับก็คือเป็น แม่ตัวนี้นะครับ แม่แดง แม่แดงนี่เรานำเข้ามาพร้อมๆกับแม่เขาหุบนะครับ ก็คือนำเข้ามาเป็นแม่ลูก พร้อมๆกัน ลูกของเขาก็คือตัวนี้เจ้าตัวนี้นะครับ สีแดงๆนี่ แม่แดงนี่เนี่ยที่เห็นนี่นะครับ ลูกของเขาก็จะเป็น ลูกสาวของ KF68 สีแดงๆเนี่ยนะครับแดงๆเข้มๆเลย ลูกสาว KF68 ตอนนี้แม่แดงนี่นะครับทำการตรวจท้องแล้วท้องกับพ่อ KF31 ได้ประมาณ3 เดือนนะครับ เราพามาดูตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปตัวนี้เป็นลูกของแม่แดง ผมเรียกเขาเจ้าเตี้ยนะครับตัวเขาจะเตี้ยๆหน่อย ตัวนี้ก็มีลูกแล้ว1ตัวก็คือ ลูกชายของ KF31 ลูกชาย KF31 ก็คือตัวนี้นะครับ ตอนเย็นมันจะวุ่นวายวุ่นวายนิดนึงนะครับ อารมณ์เลยลูก นี่นะครับตัวกลางนี่ลูกชาย KF31 ผมจะพาชมให้ดูวัวแต่ละตัวนะครับ ตัวนี้ลูกสาวของโก้ ลูกชาย KF31 ลูกชาย KF31 เหมือนกัน ส่วนตัวนี้ เป็นแม่วัวไทยนะครับ ตอนนี้ท้องได้ประมาณ2 เดือนนะครับตรวจท้องแล้วท้องกับพ่อผสมตัวนะครับ อันนี้คือแม่แดง